เพราะอาการขี้เบื่อบ้านแท้ๆเลยค่ะ เลยทำให้วันนี้ต้องออกจากบ้านหาที่เที่ยวสักแห่ง สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะพาเที่ยวน่านอีกแล้วนะคะ วันนี้จะไปไม่ไกลจากที่บ้านนะคะ เราจะพาทุกคนนะคะไปเที่ยววัดแล้วก็ชมวิว ที่วัดคือเวียงค่ะ อยู่ที่อำเภอเวียงสาบ้านของแฟนเนี่ยแหละค่ะ จังหวัดน่าน แค่ได้ออกไปเห็นท้องฟ้าสดใส ต้นไม้ภูเขาสีเขียว แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วล่ะค่ะ จุดที่เรายืนอยู่จะเป็นฝั่งของวัดนะคะ ค่อนข้างจะสูงมากเลยทีเดียว ถ้ามองลงไป จะเห็นแปลงพืชผักเยอะมากค่ะ เพราะว่าที่นี่ชาวบ้านเขานิยมทำอาชีพเกษตรกันค่ะ มาแวะชมวิวที่วัดบ้านคือเวียงค่ะ แป๊บเดียว เป้าหมายต่อไปของเราคือไปห้วยน้ำฮิ ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำค่ะ อยู่ที่ตำบลปงสนุก อำเภอเวียงสานี่เองค่ะ ขับรถไปกันต่อเลยค่ะ อยากจะรู้ว่าอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำฮิ จะธรรมชาติขนาดไหน ถึงแล้วค่ะ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำฮิ ตั้งอยู่ที่ ตำบลปงสนุก อำเภอเวียงสานะคะ จังหวัดน่าน
ที่นี่มีการบันทึกภาพและวิดีโอนะครับ เพื่อรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง
อันนี้จะเป็นป้อมยาม ไม่เห็นมียามเลย ขับรถมานิดเดียวก็ถึงแล้วจากบ้าน ถึงแล้ว อู้สวยอยู่นะ
เดี๋ยวพี่ไปเที่ยว เฮ้ย
นี่ตกใจเลยอะ นี่เขาเห็นสหายเขานะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ ถือว่ามันไม่ได้ผอมมากนะตัวนี้
เดี๋ยวเจอกัน จอดก่อนไปห้องน้ำก่อน
เดี๋ยวเรา จอดพักเข้าห้องน้ำกันสักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาลงไปดู
เดี๋ยวต้องจอด
ข้างล่าง
ตัวล้ม
มันคุ้นเคยคนนั้นเนี่ยมันต้องการอาหาร โอ้ไม่มีอะไรให้เลย เขตอนุรักษ์ ตำบลปง
ปิดหน้าได้นะ ร้อน
โหเป็นยังไงกันบ้างคะ
ปิดเลย
เกินคาดมากๆค่ะ
ใครมันปิดอย่างนั้นนะ
โอ้สวยไม่แพ้เขื่อนที่อื่นเลยนะเนี่ย
ดีแล้วค่ะ
แม่น้ำกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา
ใส่แว่นซะ
ยังกับทะเลแน่ ไปค่ะ
ใหญ่อยู่นะ
ไปสำรวจกันว่า
ดูให้หน่อย
ที่นี่ จะมีอะไรให้เราได้
นู่นนู่นนู่น
ตื่นตาตื่นใจบ้าง
ถ่ายใหม่ก็ได้นะ
ไหลไปนู่นเลย โอ้ถ้าลงไปเล่นนี่น่าจะเย็นฉ่ำเนาะ มันกับทะเลสาบไม่แน่ใจ
โอ้ใหญ่อยู่นะอ่างเก็บน้ำห้วยสา แค่เนี้ย
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินลงไปข้างล่างนะคะ ไปดูว่าข้างล่าง เขามี อ่างเก็บน้ำ เป็นยังไงบ้าง น่าจะ สวยอยู่นะ
แพนดูทางเนี้ย แพนดูสิ
การออกแบบของธรรมชาติ นี่คือการออกแบบของธรรมชาติ
ธรรมชาติเขาออกแบบมา สวยงามอ่ะ
แต่มา ดูตรงนี้หน่อยสิ อ๋อ ตรงนี้ เป็นเส้นทางน้ำ ขึ้นไปตรงนู้นดีกว่านะ ไป เราไม่รู้ว่าตรงนี้เจ้าหน้าที่เขาทำเป็น น่าจะเป็นห้องเก็บ อุปกรณ์เขาอะเนาะ หรือว่าเป็นส้วม เหม็นส้วมอยู่นะ
น่าจะเป็นห้องน้ำ ให้กับนักท่องเที่ยว สมัยก่อนน่าจะ บูมมากๆเลยนะที่เนี่ย
น่าจะบูมอยู่ พาเดินลัดเลาะเข้าป่าซะอย่างนั้น เหมือนมาเดินออกกำลังกายอะค่ะทุกคน
ระวังนะ
ไม่รับหน่อย มีแอ่งน้ำ
ขึ้นทางนี้ก็ได้น้องอ่ะ
ไปนี่ ตรงนี้มันไม่สูงดี
โอ้โห โอ้โหมาดูสิ
อันนี้น่าจะเป็นทางเข้าสวน เข้าไร่ ชาวบ้านแถวนี้เนาะ ทำตัวเป็น ไอ้ใครนะพี่ อะไรนะแมคโดนัลล์อ่ะ
เลแม็ก
เลแมคโดนัลล์
เลแม็ก
คุณเรแมคโดนัลล์นะคะเขาชอบเที่ยวเดินป่าอย่างนี้ ไอดอลพี่เลยใช่ไหม
พี่เรแม็ก
พี่เรแม็กไอดอลพี่เลย
เราเป็นส่วนหนึ่งนะ
โอ้โห
นก
สไลด์หน้าสไลด์มาก โอ้โหน้ำสไลด์ลงมาอย่างนี้เลยอ่ะ อ๋อลึกนะตรงนั้นน่ะเล่น น้ำสไลด์มาจากบนลงมา ที่ดิน เขาเรียกว่า หมากกะลอมหรือเปล่าคะทุกคน เคยเล่นกันไหมตอนเด็กๆเอาไปยิงบังกะโพก โอ้ย วิ่งแข่งกันมาจาก เนินตรงนั้นเหนื่อยหอบเลย ค่อยเดินขึ้นไปตรง ที่จอดรถแล้วกัน เมื่อกี้ก็คือท้าประลองกัน วิ่งขึ้นมา จากจุดนี้ก็วิ่งต่อมาอีก นู่นเลย แล้วก็วนมาตรงนี้ อันนี้เขาเปิดให้ คนมาตกปลาได้ด้วยฮะ โอเคค่ะ เราโอเคละ ตอนนี้รู้สึกว่า ร่างกายเริ่มปรับได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะ เดิน ขึ้นไป ข้างบน ไปหารถละ เย้ มีคนมารับแล้วทุกคน <laughs> ตอนนี้ต้องการน้ำมากๆเลย จอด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  <laughs> ขอน้ำกินหน่อย
ว่าไงนะ
น้ำน้ำน้ำ
วันว่างๆเพื่อนๆชอบไปเที่ยวไหนกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ
<coughs> ทำอะไรอยู่จ๊ะ?